จับกุมเยาวชนลักลอบขนยาเสพติด ตำรวจปราบปรามเชียงใหม่กำลังขยายคดี ในวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจโทคีรีศักดิ์ ตันตินวชัย ผบชปส พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอดิตเจริญสวัสดิ์ ผบกปสสาม และพตตออ่างกฤษดาศรีอีสาน รองผบกปสสามพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบของกลางจากกรณีตำรวจชุดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่สกัดจับผู้ต้องหาลักลอบขนยาเสพติด ในจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเวลา สามนาฬิกาที่ผ่านมา สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องต้นตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งรายเป็นเด็กชายยอ อายุ สิบสี่ ปี ซึ่งอยู่ในระหว่างการควบคุมตัวสอบขยายผลเพื่อปราบปรามยาเสพติดต่อไป พลตำรวจโทคีรีศักดิ์ ตันตินวชัย ผบชปส กล่าวว่าพฤติการของผู้ต้องหาที่จับกุมในครั้งนี้มีความเกี่ยวพันกันกับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่โดยในทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาปราเสธได้มีการจับกุมสมาชิกเครือข่ายมาก่อนหน้านี้ซึ่งรวมถึงการจับกุมมของกลางยาเสพติดจำนวนมาก แต่เครือข่ายนี้มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกเรื่อยๆซึ่งในครั้งนี้เป้าหมายเป็นเยาวชนหรือผู้หญิงเพื่อใช้เป็นตัวกลางในการลักลอบขนยาเสพติดเนื่องจากกลุ่มเยาวชนปลุกปั่นง่ายและมีค่าแรงในการจ้างค่อนข้างถูก ตำรวจเชียงใหม่จะต้องดำเนินการศึกษาเป้าหมายเพิ่มเติมเพื่ออัปเดตข้อมูลตัวละครของแต่ละเครือข่ายพร้อมทั้งเร่งการดำเนินการปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อการปฏิบัติการกวาดล้างในห้วงเวลาต่อไปซึ่งสำคัญมากที่จะมีการร่วมมือกันในการดูแลเยาวชนที่เป็นเหยื่อในกระบวนการสอบสวนและทำให้ส่งตัวผู้ต้องหาดำเนินคดีอย่างรวดเร็ว การจับกุมครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่เชียงใหม่และประเทศอื่นๆโดยเฉพาะการลงโทษที่จะเข้ามาในกระบวนการตรวจสอบต่อไปโดยมีการสืบสวนและดำเนินคดีต่อไปอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการตามจับผู้ที่รอดจากการจับกุมครั้งนี้ต่อไปให้สมบูรณ์และมีการกำกับดูแลที่เหมาะสมต่อเด็ก และเยาวชนที่เป็นเหยื่อของการลักลอบขนยาเสพติดในอนาคต เราจะติดตามความเคลื่อนไหวของเหตุการณ์นี้และรายงานเพิ่มเติมเมื่อมีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับการดำเนินการต่อไปของตำรวจปราบปรามยาเสพติด ในจังหวัดเชียงใหม่และสถานการณ์ของเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่นี้ตลอดจนผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อสังคมและเยาวชนในชุมชนได้ในอนาคต